นั่น ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่ได้คิดอิหยังหลายดอกเขียนแล้วก็แล้วไปเลยออกไปตะลงตลาดไปทั่วทีปทั่วแดนก็บ่ได้นั่นดอก <laughs> เขาเจ้าบอกให้ไปซื้อหยังมาแปะจั่งซี้แปะจั่งซี้แล้วก็จั่งค่อยเขียนว่าซั้นบ่เฮ็ดดอกมันเปลืองเงินตั้งแต่ เขียนซื้อดินสอก็พอแรงแล้วว่าซั้นดอก บ่ไปพิถีพิถันคักปานนั้นดอกก็เลยว่า <laughs> สั่งแว่นกรองแสงทางออนไลน์อ๋อ <laughs> อันแว่นนั่น เจ้านายซื้อมาให้จากประเทศนอกก็เอาไปอันนั้นเขาเจ้าเบิดเอาไปแจกเขาเจ้าเบิดเห็นเขาเจ้าบ่มีแว่น เขามาขอก็เลยให้เขาไปซ้ำก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ เขาให้อันใดก็เอาไปนั่นเขาเบิดเลยเจ้าของเลยบ่ได้แนวใส่ดอก เห็นเขาอันนั้นก็ได้ <laughs> บ่ค่อยได้เขียนคิ้วดีแล้วตั่วบ่ค่อยได้เขียนคิ้วขอบคุณหลายๆเด้อ คุณครูเกดาให้หัวใจกอดๆมา อั่น <laughs> บ่เขียนก็บ่ได้ดอกคิ้วบ่มีจักอั่นขนคิ้วบ่มีแหม <laughs> แว่นตามันบังไว้เออไคอยู่อันนี้แว่นตาบ่บังดอกใส่แว่นตาใสเลยเพราะว่าบ่เห็นหุ่ง มีผู้ใดน้อเขียนมาว่า ป้าเดือนหนังตาตกพะนะ <laughs> ป้าเดือน เอ้าบ่ตกจั่งใดป้าเดือนก็เฒ่าแล้วเนาะ <coughs> มาเขียนใส่อั่นคอมเมนต์ว่าป้าเดือนหนังตาตกพะนะ บ่ตกจั่งใดมันเฒ่าแล้วเนาะ <laughs> คนเราคันเฒ่ามาก็หนังตาตกอายุเริ่มหลายแล้วก็หนังตาตกหั้นตั่วเนาะ บ่ตกสิได้ติซั้นเขาสิเอิ้นผู้เฒ่าติซั้นดอก <laughs> อันเรียกป้าแมวตามลูกโอ้เรียกป้าแมวตามลูก <laughs> เดี๋ยว เอิ้นไปโลดบ่เป็นหยังดอก <laughs> ให้อีก จั่งใดก็นั่นกันคือเก่าหั้นล่ะ บ่ค่อยได้ไลฟ์สด โอ้ซะพอช่วงหลังบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะ น้องขึ้นไลฟ์ประจำละ ขึ้นไลฟ์เทิงบ้านเลียว เทิงบ้านนั่นนั่นบางทีก็อาศัยขึ้นไลฟ์แล้วบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปห่าลางเที่ย เฮ็ดอยู่คลิปสั้นคลิปยาวบางทีก็เฮ็ดเทื่อละคลิปบ่ได้เฮ็ดหลายคือเก่า บางทีก็ช่องละสาม ช่องละสามคลิป ช่อง คลิปยาวสามคลิป คลิปน้อยสี่คลิป ห่าลางเที่ย บัดนี้ก็เวลามันน้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดแล้วบัดนี้คลิปเคิบ เวลามันน้อย เทิงไลฟ์สด เทิงไปเฮ็ดเวียกนำแหน่ ก็บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปนำ ก็เลยอาศัยไลฟ์เอานี่ล่ะ อาศัยไลฟ์เอา ไลฟ์นำก็เฮ็ดคลิปนำล่ะ แต่ว่าหั้นบ่ปล่อยคลิปดอก ก็เฮ็ดอยู่ซุเที่ยวล่ะ แต่เพียงแต่ว่าเฮ็ดน้อยลงกว่าเก่าคลิป คลิปมันหลายโพด ช่องหนึ่งช่องหนึ่งก็หลายคลิปแล้ว ช่องใหญ่ก็สิพอหมื่นคลิปแล้ว <laughs> ทำช่องให้มินตา โอ้ <laughs> ทำช่องให้มินตา ทำช่องไว้ คันออกไปถ่ายข้างนอกจั่งค่อยถ่ายเก็บคลิปมาไว้หลายๆ ไว้ถ้าปล่อยเอา ปล่อยเอาจั่งซี้ไคอยู่ อันนี้บ่ได้จั่งซั้นติ ช่วงหลังๆ นี่บ่ค่อยได้ไปข้างนอกนำ ป๊าด เพลงอันนี้คือม่วนคัก ป๊าด เพลงอันนี้คือ